อ่ะสวัสดีครับผมเหล้าเก่าๆครับผมวันนี้ก็มาเจอกันเป็นวิดีโอแรกนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานครับจากที่ผมเปลี่ยน channel ของผมนะครับกลายเป็น channel เอกไฟจ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็พอมีเวลาว่างนะที่จะมาทำวิดีโอนะครับผมในการแนะนำเล่นกีตาร์นะครับแต่ต้อง อธิบายอย่างนี้นิดนึงนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เล่นดนตรีอาชีพแล้วนะครับผมหยุดเล่นไปน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วนะไม่ได้จับกีตาร์เลยนะครับผมแต่คราวนี้ก็ผมก็อยากจะแบบว่ามันว่างนะ <laughs> มันก็พอมีเวลาว่างอยู่ก็อยากจะ จับกีตาร์นะครับผมเพื่อมา แนะนำวิธีการเล่นแล้วกันนะครับไม่ไม่ถือว่าเป็นการสอนแล้วกันนะไม่อยากจะสอนเพราะผมไม่ใช่อาจารย์นะครับผมก็อยากจะแบบมาแนะนำวิธีเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็เล่นๆกันไปเรื่อยๆครับเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเองนะฮะโอเค intro เมื่อกี้เป็น intro ของเพลง ทารุณนะครับผม เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A minor นะครับ หรือ C major นั่นเองอันเดียวกันนะจำไว้นะ A minor กับ C major คือ คีย์เดียวกันนะครับผม ใน intro เมื่อกี้จะมีทั้งหมด กี่คอร์ด เดี๋ยวนะมี A minor มี F C G E นะครับผมอ่า ก็มีอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับผม intro เล่นแบบนี้ครับ ให้เรานึกภาพอ่า C major sus ทู ครับเวลาจับอย่างนี้ เสียงอย่างนี้แต่คราวนี้เราจะตัดโน้ต C ตัวนี้ออกไปให้เป็นสายเปิดหรือ Open String นะครับ ให้เป็นโน้ต A แล้วก็เปิดเปิดสายสายเอ่อสายหนึ่งครับให้เป็นโน้ต E มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ส่วนทุกอย่างจับเหมือนเดิมครับก็คือโน้ตนี้ โน้ตนี้จับเหมือนเดิมนะครับผมก็อย่างนี้แหละแต่ว่าตัดออกนะครับสองเป็น Open String สองเส้นคือมีเส้นหนึ่ง กับเส้นที่ห้าสายห้านะครับผมโอเควิธีการเล่นก็คือง่ายมากครับ ก็คือดีด pick ลงมาทีละโน้ตเลยครับทีทีละสาย เห็นไหมครับ ได้ละแล้วคราวนี้ก็ย้ำครับ สอง สาม สองเห็นไหมฮะก็จะรวมกันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าโอเคอีกทีนึงนะ อ่านี่คือคอร์ดแรกครับคอร์ด A minor นะครับเป็นเกานะครับจะใช้ pick หรือใช้ นิ้วก็ได้นะครับแต่ว่านิ้วผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่าโอเคตอนนี้เราใช้ pick ไปก่อนนะ ต่อมาคอร์ดเป็น F ครับ F major เจ็ด ก็คือจะจับคอร์ด F นี่แหละครับ แต่จะเปิดสายหนึ่งไว้เป็นเป็นเสียง E นะครับก็เล่นเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับดีดลงมาทีละสาย ย้ำสอง สาม สองเหมือนกันนะครับ โอเคนะก็จะได้ละสองคอร์ดนะครับผม นะครับเดี๋ยวลองเล่นรวมกันดู อ่าเห็นไหมครับได้มาสองคอร์ดต่อไปคอร์ดที่สามเป็นคอร์ด C ครับ คอร์ด C เนี่ยให้จับแบบนี้ครับก็จับคอร์ด C นะครับแต่ว่ายกนิ้วนิ้วชี้ออก อ่าจะมีแบบ ก็คือ hammer on ที่ที่นิ้วชี้นะครับโน้ต C เป็น C แล้วก็ B แล้วก็มีที่นิ้วกลางครับ อ่าก็เล่นแค่นี้เองท่อนนี้นะครับไหนลองรวมกันดูนะ ต่อไปก็คอร์ด G ครับ ส่ง E E major แล้วก็เข้าท่อนร้อง อ่าก็รวมกันก็ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมง่ายๆครับเดี๋ยวรวมกันลองดูอีกรอบหนึ่งนะ F C G G ก็เหมือนกันครับอ่าย้ำโน้ต hammer on ที่โน้ตเหมือนกับคอร์ด C แล้วก็ลงอย่างนี้ ลงเส้นหนึ่งก็เหมือนคอร์ด G นี่แหละนะครับอันเดียวกันแล้วก็ส่งด้วย E คราวนี้จังหวะในเพลงกับจังหวะที่ผมเล่นอย่างเงี้ยมันจะเหลื่อมๆกันอยู่ลองไปฝึกกับในเพลงดูอันนี้ผมมาบอกเม็ดเฉยๆนะครับ โอเคต่อไปท่อน ท่อนโซโล่เฮ้ยไม่ใช่สิเอาท่อนร้องก่อนแล้วกันนะร้องก็ไม่มีอะไรครับคอร์ด A minor F C G แล้วก็ส่ง E นะครับแล้วก็กลับมาเล่นแบบเดิม นะครับผม A minor F C G แต่คราวนี้จะเข้าท่อนท่อนอะไรท่อน verse เหรอ มันจะมา D minor ครับ นะครับแล้วก็ E major E minor ต่อไปก็ F แล้วก็ G แล้วก็เท่านี้ครับต่อไปเข้าท่อนฮุกก็ลง C E minor A minor ท่อนต่อไปเป็นพิเศษฮะจะเป็น F เอ้ยไม่ใช่ครับเป็น B flat แล้วก็ F แล้วก็ท่อนฮุกรอบที่สอง E minor A minor F แล้วก็เกาแบบ intro ครับ ก็คอร์ดก็จะวนกันอยู่ประมาณนี้คราวนี้ ไปโซโล่แล้วกันนะครับคราวนี้โซโล่เนี่ย คอร์ดรองพื้นก็จะเป็นท่อนท่อนเดินครับมี A minor มี F มี C มี G ส่ง E major แล้วก็กลับมา A minor อ่า F มี C มี G นะครับผมก็จะประมาณนี้วิธีเล่นโซโล่เนี่ย โซโล่จะเป็น octave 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 E ครับ อันนี้อันแรกนะครับรอบรอบแรกมันจะเล่นอย่างนี้ครับ อ่าอันนี้รอบแรกนะครับผมโอเคเรามาดูรอบแรกกันก่อนครับรอบแรกเนี่ยก็จะเล่นเอ่อ octave ก็คือสายสี่กับสายสองที่เป็นเสียงเดียวกันอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าใครกางนิ้วไม่สะดวกอย่างนี้ก็เข้ามาเล่นข้างในก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเป็น ช่องตรงนี้เป็นช่วงสเกลของ A minor pentatonic นะครับก็ อ่าก็มีแค่นี้แหละ ต่อมารอบที่สองของของช่วงแรกนะครับก็จะเป็น จาก E มา G นะครับเล่น พยายามบล็อกนิ้วให้อยู่นะครับให้มันกวาดสังเกตนะผมจะกวาดทุกเส้นเลย แต่ว่าเสียงออกแค่ อ่าต่อมาก็รอบที่สองนะ หรือจะเล่น อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมารอบที่สามครับ กลับมา D สไลด์มา E สไลด์ไป B อ่านี่คือ โซโล่อันแรกนะครับผมก็คือรอบแรกของโซโล่นะครับผมก็จะเล่นรวมกันอย่างนี้นะ ช้าๆ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่อนแรกต่อมาท่อนที่สอง ท่อนที่สองจะเล่น Open String นะครับ อ่าเล่นแค่นี้เล่นแค่สองรอบเล่นซ้ำแบบเดิมสองรอบครับก็จะเป็น A แล้วก็จับ C นะ ทันไหมลองดูเดี๋ยวลองช้ากว่านี้นะซึ่งผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย <laughs> อ่าก็มีเล่นอยู่แค่นี้ครับสองรอบนะครับผม เอ่อต่อมาก็จะเป็นโซโล่ ท่อนสุดท้ายละ โอเค ก็เล่นตรงนี้ครับ สไลด์จากโน้ต B มา C อ่าอันนี้เป็นโน้ต G E D สไลด์เสียงครึ่ง อ่าก็มีแค่นี้เองนะครับโซโล่เดี๋ยวลองผมจะลองเล่นรวมกันดูนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะก็บอกเม็ดไปแล้วก็ลองไปฝึกกับเพลงด้วยนะครับไม่ใช่ฝึกกับผมอย่างเดียวฝึกกับเพลงจริงๆด้วยนะครับเอาจังหวะในเพลงด้วยนะฮะ ให้สังเกตตรงตรงเล่น Open String นิดนึงมันจะมีการ อ่ามันจะมีการแบบ อะไรเงี้ยเราก็พยายามใส่ลูกไวบาโต้สั้นๆหรืออะไรก็ว่าไปครับให้มันฟังดูมีสำเนียงนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวกมาแซะเฮ้ยเล่นแบบนี้ไม่มีสำเนียงเลยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องเล่นแบบนี้มันจะมีพวกนี้มานะดังนั้น เราก็ต้องฝึกให้มันเล่นแล้วมันดูหล่อด้วยนะครับฟังแล้วมันเพราะด้วยนะครับอ่า ก็ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการกันคนมาแซะนะจริงๆแล้วมันก็เป็นการฝึกอ่าจินตนาการของเรานะครับจิตอ่าฝึกความไพเราะในในการเล่นของเราด้วยไม่ใช่เล่นแข็งทื่ออะไรเงี้ยครับมันจะฟังแล้วมันจะเป็นแข็งๆมันจะไม่เพราะนะฮะมันก็จะประมาณ อะไรประมาณนี้ฮะแต่คือ กีตาร์โปร่งเนี่ยผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมก็ ก็ มันก็ได้อยู่เท่านี้แต่เออเดี๋ยวตอนนี้ผมก็เริ่มกลับมาฝึกแล้วแล้วค่อยว่ากันเรื่องของอนาคตนะครับ ส่วนคอร์ดที่เหลือก็ตามเพลงก็ไม่มีอะไรครับก็วนไปวนมาคอร์ดก็วนไปวนมาก็ลองเล่นดูครับ A minor F C G E A minor F C G D minor E minor F C นะครับผมส่วน คอร์ดที่เหลือก็วนไปวนมาอยู่แค่นี้ครับก็เล่นจนจบเพลงได้แล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าให้ ให้ลองไปหัดดีดคอร์ดพร้อมกับเพลงดูมันจะมีจังหวะที่มันขัดขัดกันอยู่นะครับไอ้ตรง ส่งคอร์ด C นะครับอันนั้นมันจะไอ้คอร์ด E major มันจะเป็นท่อนส่ง มันจะขัดขัดกันอยู่ลองไปหัดเล่นดูนะโอเคก็ จบไปแล้วครับกับเพลง ทารุณนะครับ อ่าก็ลองไปฝึกกันดูนะครับส่วนผมก็จะเริ่มเริ่มกลับมาฝึกกีตาร์ละแต่ว่าไม่ได้ฝึกจริงจังอะไรมากมายครับฝึกพอได้แบบว่า เอ่อไปเล่นอยู่ไหนก็พอได้ไปเอ่อประมาณว่าคุยกับคนคนอื่นเขารู้เรื่องนะครับไม่ได้อะไรมากมายนะฮะก็กลับมาเล่นชิวๆนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวลองเล่นรวมกันอีกรอบนึงนะส่งท้าย อ่าโอเคก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทำธุระต่อแล้วแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ